หากมีคน ถามผมว่า เราชอบหูช้าง ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างขาวหรือด่างเขียวก็แล้วกันนะครับ อนอกจากชอบลวดลายบนบนใบของเขานะครับคือ เขาจะด่างออกมา ไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองหรือด่างขาวนะครับลวดลายบนบนใบเขานี่ เขาจะมีลวดลายด่างแตกต่างกันไม่คงที่ นะครับ นี่อันนี้คือคือคือเรื่องแรกแหละที่ผมชอบหูช้างนี่ ผมซื้อหูช้างมาเลี้ยงก็เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละ ตัว ตัวหนึ่งว่า ความด่างบนใบของเขาความสวยงามบนใบของเขานะครับก็คงคล้ายๆกับเหมือนกัน กับทุกๆท่านนะครับที่ที่ชอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมคิดว่าผมผมชอบมากเลยนะครับ ชอบมากกว่าความด่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมเลย เลยเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็น มันออกมาหลุดเขียวนี่ผมก็ไม่วิตกกังวลนะครับเพราะว่าผมเห็น ความสวยของเขาเรื่องหนึ่งคือ ไม่ว่าจะด่างเหลืองด่างขาวหรือหลุดเขียวนี่ออกมานี่ ความสวยของเขาที่คงที่อีกอย่างหนึ่งคือคือรูปทรงเขานะครับ พวกเราสังเกตเห็นว่านี่ อ่าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่านี่ รูปทรงของ ของบอนหูช้างด่าง หูช้าง นะครับไม่ว่าจะ ด่างอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งด่างเขียวไอ้ตัวนี้หลุดเขียวมาเลยนี่ผมก็ยังบอกว่าสวยกัน รูปทรงเขาจะเป็นรูปทรงที่ ถ้ามองดูไกลๆนี่จะคล้ายแก้ววาย นะครับ ความมีสง่าความ อะไรนี่เขาจะอยู่ในตัวของเขานะครับลองลองสังเกตดีถ้าใครเลี้ยงแล้วนี่ก็ลองสังเกตว่า ว่าบอนหูช้างที่เราเลี้ยงไว้นั่นเขามีรูปทรงอย่างนี้ไหม อันนั้นคือรูปทรงมาตรฐานเขา ก้านเขาจะออกโค้งๆอย่างนี้ ก้านเขาจะโค้งสวยมากเลยนะครับถ้าหากว่าไอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ขึ้นมีผม อ่าถ้าผมปล่อยไว้หลายใบส่วนมากผมจะตัดใบยังไงครับ แต่ทีนี้ผมกำลังเริ่ม เริ่มเลือกต้น ผมจะไม่ตัดใบเขาผมจะปล่อยให้รูปทรงเขา เราจะมาสังเกตได้ว่ารูป ใบเขาจะโค้งโค้งมากโค้งมากกว่าบอนประเภทอื่นนะครับ ซึ่ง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 ถือว่า ผมถือว่าตัวนี้เป็นเสน่ห์ เป็นเสน่ห์ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ที่ผมว่า เป็นจุดเด่นของบอนหูช้างเลยครับถ้ามองดูแล้วเขาจะจะออกใบเขาออกทุกทิศทุกทางมีหลายใบขึ้นไปมี ห้าหกใบขึ้นไปในรูปทรงเขาจะ อ่าโค้งๆเหมือนแก้ววาย นะครับอันนี้คือคือ คือประเด็นที่ผมชอบ ไอ้ ที่ทำให้หลงไหลไอ้หูช้างนี่ นะครับ ทีนี้ เราทำยังไงถึงจะได้รูปทรงอย่างนี้ นะครับ ว่าให้เขา พอบางทีเราก็เห็นบางต้นเราทำไมของเราไม่โค้งงอ อ่าใบเขาไม่โค้งงอใบรูปทรงเขาไม่เป็นแก้ววาย ทีนี้เราจะทำยังไงเขาถึงจะได้รูปทรงนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูอันหนึ่งแล้วท่านจะเข้าใจนะครับ ใน ในปกในประเด็นที่ผมตั้งไว้ว่าอย่าหาทำเรื่องนี้นะครับเพราะความสวยเขาจะลดลง เดี๋ยว เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะให้ดูนี่คือคือประสบการณ์ตรงของผมเอง นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ครับ นะครับมาดูต้นนี้นะครับเผื่อให้เรามองเห็นภาพในเรื่องที่ ที่ผมจะ ได้นำเสนอนะครับ มาดูต้นนี้ครับ ที่ผมให้ดูนี่ไม่ใช่ว่ามาให้มาดู อ่า หูช้าง หลุดเขียวแต่ลูกเขาก็ยังด่างนะครับจริงๆอ่ะต้นนี้ก็จะ เขาก็จะด่าง ด่างทุกใบผมก็เคย ผมก็เลยดูแลเขาดีนะครับ ผมอยากให้พวกเราสังเกตเห็นก้านเขานะครับ ก้านเขานี่จะไม่โค้งเหมือนกับต้นนั้นนะครับมันเหมือนกับต้นแรกที่ผมได้นำเสนอไปเบื้องต้นนะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งสาเหตุก็มันก็เพราะว่าเนี่ยไอ้ต้นนี้มันต้นสวยนะครับมันด่างสวย สามใบแรกนี่ด่างทุกใบแบบนี้เลย นะครับผมก็เลยดูแล เขาเขาบ่อย นะครับไอ้ต้นนี้ผมดูแลเขาบ่อย นะครับมันก็เลย มันก็เลยไม่ค่อยสวย นะครับ สาเหตุที่ ที่ดูแลบ่อยแล้วไม่ค่อยสวยมันเป็นเพราะอะไรก้านเขาถึงไม่โค้งไม่ ไม่เป็นทรงแก้ววาย นะครับ ผมอยากให้ดู ดูลักษณะของบอนหูช้างนะครับ เมื่อ เมื่อเขาแทงรอดใหม่ แทงรอดใหม่แทงหลอดใหม่ นะครับเขาก็แทงมาตามนี้ใช่ไหมครับ หลอดใหม่เขาก็จะมาชน มาชนตรงนี้ นะครับ ซึ่งแต่เดิมนั่นด้วย ด้วยความอยากช่วยเขา ผมก็จะมาช่วยแกะ นะครับผมจะมาช่วยแกะ แกะเขาออกจากใบใบพี่เขานี่ คือคือหลอดใหม่เขาจะมาชนตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่มันลักษณะไอ้ไอ้นี่ตัวนี้คือหลอดใหม่เขา นะครับ ยังไม่กลางใบ ซึ่งผม พอผมรู้แล้วผมก็ไม่แกะ นะครับ เพราะว่า คือเมื่อ เมื่อหลอดใหม่ขึ้นมามาชน มาชนตรง ตรงจมูกอ่ะตรงฐานจมูกไอ้ ใบพี่เขานี่ตรงนี้อ่ะ แต่เดิมนั่นผมจะแกะออกใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ที่แรก ตั้งแต่ผมเรื่องเลี้ยงมานี่ก็ไม่มีใครพูดเรื่องประเด็นนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะช่วยให้เขา อ่าใบเขากลางเร็วเขาอะไรเร็วผมก็จะไปแกะเขาออกมาให้เขามาออกออกมาข้างนอกมาอิสระ ใช่ไหมครับแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามีบางต้นที่ไม่ได้แกะ มันทำให้ ให้ผมรู้ว่า สาเหตุที่มัน เมื่อเราไม่ได้แกะใช่ไหมครับ มาดู ใบนี้กำลังยังไม่ขี้นี่ มันพอมันมาชนชนตรง ตรง ตรงนี้พอมันมาชนตรงนี้ มันก็แทงขึ้นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นการบังคับให้ก้านมันงอ นะครับมันก็จะทำให้ก้านเขาโค้งนะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ทำให้บอนหูช้างสวย นะครับทำให้ก้านใบเขาโค้งเป็น อ่าเป็นทรงอ่า เป็นทรงแก้ววาย นะครับถ้าเราไม่แกะนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมทำขึ้นมาก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อจะอธิบายว่า เพื่ออยากให้มองพวกเราเห็นภาพว่า ว่าเราไม่ควรแกะนะครับอย่าไปทำอย่าหาทำเหมือนกับที่ผมทำแล้วไอ้ ก้านเขาจะตรงๆแบบนี้มันดูไม่สวยไงครับเพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติ นะครับบางทีเราดูแลเขาดีมากเกินไปเขาอะไรอะไร ให้ดีเกินไป มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะครับสิ่งที่เราคิดว่าดีบางทีมันก็อาจจะไม่ดี ผมอยากให้พวกเรามองถึงประเด็นนี้ว่าสาเหตุที่ หูช้างด่างเหลืองก้างเขาโค้งสวยเหมือนแก้ววายนั้นเพราะว่า พอหลอดเขาใหม่เขาจะไปชนตรง อ่าตรงตรงต่อระหว่างก้านกับใบนะครับ นะครับตรงตรงนั้นเขาก็จะโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับปล่อยให้เขา พอเขาใหญ่ขึ้นมากลางใบขึ้นมาเขาก็จะออกมาเองโดยธรรมชาติดีกว่า นะครับอย่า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  ถ้าอยากให้ใครใครอยากให้บอนบอนหูช้างมีก้านโค้งๆสวยๆก็ ก็อย่าทำเหมือนผมนะครับเพราะผมก็ไม่เคย ตั้งแต่ศึกษาเรื่องการเลี้ยง ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาก็ไม่มีใครพูดประเด็นนี้ไงครับ แต่ด้วยความหวังดีผมอยากให้เขาเจริญเติบโตเร็วก็ผมก็ไปแกะแกะออกมาก็ทำให้ก้านเขาตรงๆนะครับแต่ถ้าหากลักษณะนี้ก้านเขาจะ เขาจะค่อยๆโค้งงอไปโดยธรรมชาติเขา นะครับ มันก็จะทำให้รูปทรงของ อ่า หูช้างของเรา มีก้านใบในในรูปทรงของแก้วไวน์นะครับ พอเขาโตขึ้นมาระยะหนึ่งพอใบนี้เขาเริ่มกางใบขึ้นมาเขาก็ยังบีบบังคับโดยธรรมชาติของเขานะครับ อย่างอย่างต้นนี้ ผมอยากให้ดูต้นนี้ นะครับนี่ นี่พอพอเขาเริ่มกางใบออกมาแล้วนี่ ใบทั้งสองใบนี่ก็ยังยัง ยังช่วยดัดอยู่นะครับ ช่วยดัดให้เขาโค้งมาอีกนะครับนี่จะเห็นทรงโค้ง ขึ้นมาเลยจนกว่าใบ จนกว่าใบนี้เขาจะสูงท่วมนู่นแหละ เขาก็จะเหมือนกับธรรมชาติเขาช่วยแต่ง ให้เขาสวย นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมคิดได้ว่า เออไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันไม่ถูกต้อง อ่าแทนที่เรา จะช่วยเขาเจริญเติบโตได้ดี ใบเขาออกมาอิสระใช่ไหมในความคิดครั้งแรก แล้วก็ไม่เคยมีใครพูดในประเด็นนี้ ผมผมคิดว่า พอมาสังเกตสังเกตดูนี่ สาเหตุที่ ที่ใบเขาโค้งนี่ เพราะ เพราะเขาช่วยกัน ดัด ดัด ดัดก้านให้โค้งไปเองโดยธรรมชาติ ถ้าเราไปเอาออกมาก้านเขาก็จะออกตรงๆใช่ไหมธรรมชาติของต้นไม้นี่ก็จะ ยืดหาแสงยืดหาอากาศใช่ไหมครับมันก็จะ จะจะไม่สวยเท่าที่ควร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือถึงบอกว่าอย่าหาทำนะครับถ้าเราทำแล้วนี่ ต้นไม้ความสวยของหูช้างด่างเหลืองเราจะลดลงนะครับ